ช่วงอร่อยทุกที่กับโกกิ วันนี้ยังอยู่กันที่ตลาดพระรามห้านะครับ กับภาพบรรยากาศของกิจกรรม อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิ ครั้งที่ เก้า แล้วนะครับ กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อให้คุณผู้ชมเข้ามาร่วมสนุกในการแข่งขันการทำอาหาร โดยใช้ผลิตภัณฑ์ของโกกิ จะสนุกแค่ไหน เราไปชมพร้อม ๆ กันเลยนะครับ
อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิ เชฟประจวบนิรังสรรค์คุณนาวิบัติชมเชิงแพทย์ เชฟนานาจงเลิศเจษดาวงศ์ สาม สอง หนึ่งกะเพราไก่ ข้าวอบต้มยำเนื้อหุงข้าว ปูผัดผงกะหรี่กะเพราเต้าหู้มังสวิรัติพะโล้น่องไก่ ข้าวผัดเขียวหวานเนื้อ แกงเขียวหวานไก่ ไข่ดาวซอสแกงกะหรี่ ต้มยำกุ้งน้ำข้น ปีกไก่พะโล้แห้ง Let's go ไปครับ
เอาละครับ ผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายของเรานะครับ คุณชยานันท์ได้รับโจทย์เป็นผัดกระเพราไก่ และก็ข้าวอบต้มยำในหม้อหุงข้าว ตอนนี้กำลังไปซื้อวัตถุดิบที่ต้องใช้แล้วนะครับ หลังจากที่คุณชยานันท์ซื้อของเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เลือกทำเมนูข้าวอบต้มยำในหม้อหุงข้าวกันก่อนเลย เริ่มจากซาวข้าวหอมมะลิลงในหม้อหุงข้าวนะครับ ตามด้วยผงต้มยำน้ำข้นตราโกกิซูเชฟ และก็น้ำพริกเผาที่มีมาให้ในซองนะครับ ตามด้วยตะไคร้ซอย ใบมะกรูด ข่าหั่นแว่น จากนั้นคนให้เข้ากัน เรียงกุ้งแกะเปลือก และพริกขี้หนูแดงหั่นฉลับไว้ด้านบน ปิดฝาแล้วก็เปิดสวิตช์หม้อหุงข้าวนะครับ ระหว่างที่รอข้าวสุกนะครับ คุณชยานันท์ก็เริ่มทำเมนูที่ สอง ก็คือผัดกระเพราไก่ เริ่มจากนำพริกขี้หนูสับและกระเทียมสับลงไปผัดจนหอม จากนั้นใส่อกไก่หั่นเต๋าลงไปผัดจนสุก แล้วก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสผัดกะเพราตราโกกิซูเชฟ เติมน้ำเปล่าเล็กน้อย ผัดให้เข้ากัน จากนั้นใส่ใบกระเพราลงผัดอีกครั้ง เสร็จแล้วก็ตักใส่จานเสิร์ฟ โรยหน้าด้วยใบกระเพราทอดกรอบ และพริกขี้หนูแดงหั่นแฉลบ ในขณะเดียวกันตอนนี้ข้าวอบต้มยำในหม้อหุงข้าวก็หุงสุกพอดี คุณชยานันท์ก็กำลังจัดใส่ภาชนะเสิร์ฟนะครับ และตกแต่งให้สวยงาม เอาละครับ ตอนนี้ทั้งสองเมนูของคุณชยานันท์ก็พร้อมให้คณะกรรมการของเราได้ชิมแล้วนะครับ
ขอเชิญคุณชยานันท์
เป็นเมนูที่ค่อนข้างจะทำได้ง่าย เหมาะสำหรับคนที่เวลาน้อยต้องการความเร่งด่วนนะคะ
โอเคครับคณะกรรมการของเราชิมได้เลยครับ เชิญครับ
ข้าวอบต้มยำอันนี้ก็คือมีกลิ่นของอะไรรสต้มยำ
ครับ
แล้วส่วนข้าวอันนี้อาจจะแบบว่าน้ำเยอะๆไปหน่อย
อืมครับ
สำหรับข้าวต้มยำกุ้งนะครับ ก็รู้สึกว่ารสชาติเอ่อครบเครื่องนะครับ
ครับ
ทั้งมีมีความเปรี้ยวความหวานความเผ็ดกำลังดี
ครับ
ผัดกะเพราไก่นะครับ ก็รสชาติครบรสครับกลิ่นกะเพราออกชัดเจน
ครับผม
ข้าวอบต้มยำอ่ะ
ครับ
ถ้าเปลี่ยนข้าวเป็นวุ้นเส้นนี่คือ เด็ดแน่ๆส่วนกะเพราอ่ะอร่อยมาก
โอ้ใช่ฮะเชฟฮะ ฮะ อื
ติดหวานหน่อยนึงมันทำให้คลุกข้าวง่ายเนอะ
ม ใช่ฮะเชฟฮะ
ดีมากเลยค่ะ
อ่ะปรบมือดังเลยคุณชยานันท์
เอาละครับคุณผู้ชม และก็ถึงเวลาสำคัญที่เราจะทราบผลกันแล้วนะครับ ว่าเมนูไหนจะอร่อยถูกใจคณะกรรมการของเรามากที่สุด เริ่มจากอันดับที่ ห้า กันก่อนเลย คุณตู้ดลกฤษครับ กับเมนูแกงเขียวหวานไก่และไข่ดาวซอสแกงกะหรี่นะครับ และอันดับที่ สี่ คุณหยกสุธิดา กับเมนูปูผัดผงกะหรี่และผัดกะเพราเต้าหู้มังสวิรัตินั่นเองครับ อันดับที่ สาม นะครับ คุณภูมิภูมิน กับเมนูต้มยำกุ้งน้ำข้นและปีกไก่พะโล้แห้งครับ แล้วก็มาถึงอันดับที่ สอง คุณแพรขวัญลตา กับเมนูพะโล้น่องไก่และข้าวผัดเขียวหวานเนื้อ และแน่นอนนะครับคุณผู้ชม เมนูที่อร่อยถูกใจคณะกรรมการของเรามากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งนั่นก็คือ คุณชยานันท์กับเมนูผัดกระเพราไก่และข้าวอบต้มยำในหม้อหุงข้าวนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับ ในสัปดาห์หน้านะครับ เรายังมีภาพบรรยากาศสนุกๆของกิจกรรม อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิครั้งที่ สิบ จัดที่ตลาดสัมมากรเมืองเอก มาลุ้นกันนะครับ ว่าโจทย์จะเป็นเมนูอะไร และเมนูไหนจะอร่อยถูกใจคณะกรรมการของเรามากที่สุด สัปดาห์หน้าห้ามพลาดนะครับ